สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพจ้ะ
เฮ้อล่ะ
มาเบิ่งแม่แช่มเพิ่นดำหน้าเด้อมื้อนี้เด้อ ให้หน้าเพิ่นก็ใหญ่ใหญ่อีหลีพี่น้องไปให้กว่าพุ่น
ใหญ่ยาว ใหญ่แล้วก็ยาว
ใหญ่พิลึกพิลั่นแหม่ใหญ่ทั้งยาวบาดนี่ สมมุติว่าเอาสมมุติลงไปดำหน้าเพิ่นสมมุติบ่เต็ม <laughs> เต็มคันหน้าอยู่ข้างๆแหม่
ว่า แม่เพียว่าสิมาดำซอยเปลี่ยนใจก่อนมันใหญ่ยาวโพด
ป๊าด พิลึกพิลั่นโบ จักมือเขาจะดำเสร็จนี่จับเจือ
โย
สุดยอดเลยแม่เฮาไปย่างไปเบิ่งเขาดีกว่าไหม ไปเบิ่งเพิ่นดำหน้าก่อน
แปลงละไล่ก็บ่จักนี่
สมุนเพิ่นหลายเด้อนั่นเด้อ โอ้ไปหาเพิ่นก่อน โอ้ทางไปก็ได้แม่มันไปตกนี่สิบ่ฮะ
ในทักทายเพิ่นในนี่ถ่ายตอนให้ก็อยากมึงเตือน
โอ้ เอ้ยทางเพิ่นไปก็ได้
โอ้โทรศัพท์ที่
โอ้ยตกมานี่กะเฮ้ยบันเทิงละจ้า ดำหน้าเลยโอ้ยไปได้บ่เนาะบาดนี้เออไปได้บ่เนาะ
โอ้ไปท่านนี่ก็ดี
โอ้นี่มันน้อยโพดบอกขั้นนี่นะ
ยอมันย่างบ่ได้นี่แหละ
มันใหญ่แต่ว่ามันพูนนะ
โอ้ยตีลังกาลงนี่สกเบอ
โอ้ ที่ทางมันก็ติดอ่างว่าซั่น พุ่นโอ้ขนาดว่าใหญ่พิลึกให้หน้าพุ่น
ซองให้นี่ก็อิ่มแล้วเขา
พิลึกพิลึก เออเอาแบบนั้นเลยถนนเป็นถนนไปเลย คักนั่นดีบ่ดีไปใส่คอนกรีตพวก
ข้าวดำได้ข้าวดำได้ดินหินมันแข็งเลยนี่ได้
โอ้เนาะ พี่น้องเอ้ย ผู้ผู้ใดเฮ็ดหลุมอยู่นี่สมุนเพิ่นแล้วเนาะ
มีเห็ดเพาะอยู่บ่วะในคันนี่วะ
ก็สิมีอยู่แล้วเฮาบ่ทันบ่ทันเห็นมัน
เห็ดเพาะพายออกอยู่บ่อยู่โคกนี่ เพาะพายได้
ออกจนเบิดแล้ว
ยังมีอยู่บ่เดี๋ยวนี้ มันยังแตกอยู่บ่
อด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 เพื่อสิฮอดเฮ้ยว่าไงคะเพิ่นอู้เพิ่นว่า
มันหู้แล้วมันก็บ่เฮาตัวเดียวอยู่เฮือนเฮาขนาด
สมุนแน่ มันก็เศร้าน่ะลูกเนาะ ว้ายงวดหน้าก็เด้อมางวดหน้าสิแบกกระสอบมา เด้อ โอ้ยเนาะ ว้า มันหลายอยู่เฮือน <laughs> เนาะ ทำความรู้จักกันหน่อยผู้ผู้สาวบ่เนี่ยบ่ ผู้สาวเด้อจ้าเด้อนี่เด้อ
รถไฟมาดันในองค์ ไทยนี่
อันนั้นคือ
เอ้านึกว่ารถฟอร์ด
อันนั้น สมุนพลสวัสดีค่ะ
นี่ เอ้า ดินหินจมนี่หนูเฮ้ย
สวัสดีค่ะ มันนั่น
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไทยก็บ่ได้เลิกนี่เนาะไทยนี่เนาะ
บ่เห็นยังดอก ไปไป
แม่น
คน คนเห็นบ่
โคล่าโคล่า
น่าซื้อโคลาพร้อม หึ
มันทักทายโคลา
อยากคูจักบ่กัดติฮะ มันกัดบ่ เนี่ยมันบ่กัด
มันบอกกัดมันเห็ดหูตุกให้มึงมันคือสิกัด
อ่ะ ฮะ
มันทักทาย
ชื่อโคล่าบ่งวดหน้าเด้องวดหน้าเจอกันเดี๋ยวเอาอาหารเม็ดมาให้เด้อ
มันลงบ่ได้ยากเลยนะ
เออเพิ่นลงบ่ได้เพิ่นเฒ่าแล้วตัวนี้มาตัวนี้จ้ะ ผลสมุนเพิ่นก็เต็มนึงเด้อ สิไปมันทางนี้ลัดไว้บ่กล้าไป
นั่งกันเด้อ
เออเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าที่เจ้าทางหลายเนาะ
นั่งก่อนเด้อ
พุ่นนะ เพิ่นก็ดำหน้าสมุนเพิ่นก็เฝ้าอยู่นี่จ้ะเย็นเนาะ
เพราะมาดามแซงสะบัดก็ตายในคลิปสั้นเด้
จ้าจ้า ฮะ ออนที่แซงสะบัด
ในจะในเบตาเบสะบัดเลย
โอ้ โอ้เบ็ดสะบัด
พอมากระแตแกนเนาะโอ้ยเฮ็ดเมฟดำเลยเนาะ เบิ้ลพันแปดโต
มีคนมีคนอยู่ให้ดับหน้าอยู่สุดบ่พร้อมสิซื้อดอกมันนี่นะแต่สุดพร้อมบ่เหลือดอกมื้อนั้นน่ะ ดำตลอดเลยไปใส่ก็ดีบ่เหลือดอกค่ะ
เบตะกูยงโยซะเบยี
ฮะโอ้ผู้ผู้อยู่ให้ดำหน้าฉัน
สะบัดแต่
เห็นอยู่จ้าปลาเมื่อกี้น่ะผลสมุนเพิ่นก็นอนเอ็ดเลดอัดลาด ให้กำลังใจเพิ่นให้กำลังใจเจ้าของเพิ่นเด้อนี่เด้อดำหน้านี่เพิ่นน่ะ เพิ่นให้กำลังใจจ้ะ
สู้สู้
เพิ่นผู้นอนอยู่ทางผู้ก็มีผู้ โอ้ยสู้สู้สันบอกเจ้าของเพิ่นนะ สู้สู้อะ <laughs> ฮะ คือบ่ลงไปดำน้ำเพิ่นป่ะน่ะ ปะสิโท มีแต่ผู้ดำทั้งนั้นเนาะ บ่มักหมาขาวบ่คะ คือมีแต่หมาดำแท้
มันมาที่เอง
บ่
บอกจะคองก็สู้สู้
ปอเธอให้กำลังใจ บ่เมื่อยแล้วนะมัดมือแล้วนะกำลังใจหลายนี่นะ <laughs>
เอาเมื่อวานนี่อยากให้หลายมันนั่งเลี้ยงกันอยู่น้ำพัน
บ่
คอยบอกว่าสู ลงมาดำนาช่วยกูด้วยไป นั่งเบิ้ง
ความสุขของเพิ่นตัวนี้เนาะ เอ้า บ่เป็นหยังดอกเนาะ เฮ็ดจังไดล่ะเฮือนมีให้เฝ้าบ่เฝ้าเลยบ่มีไผเฝ้าเฮือนเลยตอนนี้เนาะมาเบิดเลย
เจ้าของไปใช้ได้นะ
<laughs> มันก็ปกติอะเนาะ อยู่ไสก็อยู่นำหมาก็ได้ ให้กำลังใจกันเนาะ ฮักแพงไว้ปุ่น ไอ้ดำ มีแฟนแล้วยังอะตัวเนี้ย มีแฟนแล้วยังคะยัง หรือผู้ใดแฟนเจ้าบ่นี่ มีทั้งตัวผู้ตัวเมียใช่ไหม
แม่น
โอ้ มีเพิ่มไหมเนี่ยไม่อยากเอาเพิ่มไหม
ไม่เอา
เนี่ยนะ
ถ้ากินเขาข้าก็ค้นเลย
เจ้าของดำหน้ามาให้กำลังใจโอ้ บ้านเฮาเนาะแต่วันนี้สุดบ่พร้อมไปเลยเลยไม่ได้ลงค่ะ ว่าสิไปเวียกน้ำมันหน้าต่อเวียกอีก ก็เลยบ่ได้ลงปกติสิลงแล้วบ่เหลือซ้ำนี่เพิ่นก็ให้กำลังใจดีดีเด้พี่น้องเพิ่น
ดำน้าสบาย
สบายคักเพิ่นว่า
จะดีละเบะเฮ็ดนอนเมฟเลยดินอนเมฟเจหัน
เออ
โอ้ย คักขนาดบัดนี้
เอาดำไปพี่น้องแต่มันนี่แดดฮ้
จ้างคน จ้างคนไว้สิบคนบ่มีคนมามีแต่หมามา
อนพี่ลึก <laughs> นี่ล่ะ
โอ้ยดำนะแบบนี้
เจ้าก็ว่าไม่มาดามจ้างคนไว้สิบคนบ่มีคนมามีแต่หมามา
เออ อย่าเว้าแล้วว่าเขานี่แล้วเรียบร้อยแล้วบัดนี้
เขาบ่เขาบ่กล้ามาดำตัวเฮ็ดว่า
มันเนาะเจ้านี่ก็เด้อเนาะดำหน้าอยู่หมดมือเนาะยาย
เฮ็ดเฮ็ดคลิปยาวให้มันนะยัง
นี่เลยกำลังเฮ็ดคลิปยาวอยู่
ดำนาเบิดมือเอ้า
คลิปยาวให้มันหัน
แม่นแล้ว
มาเด้อซอยดำนาเนี่ยข่อยก็
เออซอยเพิ่นนะจ้ะ
คือดำสบายแท้นี่
คอยก็ซอยอยู่ตอนนี้นะ
ดำนาดิ
ซอยให้กำลังใจคอยนะ เออ บ่แม่นธรรมดาเด้อนี่เด้อ นักเซียนเด้อนี่เด้อ ขี้ดินกับแกนจักหน่อยแล้วเนาะเอาดำดำตัว
ดำผงเด้อพี่น้อง
ทรมานจิตใจขนาดครับ
เพิ่นพักอยู่ตอนนี้ก็ได้
อย่า
เนาะ
โอ้ย
อย่าไปทายหมองน้ำไหมทายเอาแต่หมองแห้ง
อ้า
เบิ่งเอ
เนี่ยคอยถ่ายแล้วไหม บ่บอกตั้งแต่แรกถ่ายแล้วไหมหรือเอาไหมบ่
ว่ามันตัดได้นะ
โอเคโอเค ตัดโดนที่หน้าบาดนี่เพิ่นพักกันว่าซั่นฮะ
ตัดเอาก็ได้
เอ้ยเอ้ยหมาเอ้ย
เหยียบลมเว้ย
โอ้
อ้าวผู้ดำก็ดำผู้เหยียบก็เหยียบเฮ้ยว่าจังได้
ยหมา เข่ากู ตายบัดนี้เข่ากู
เอาตรงมันแกนแกนนี่ก่อนเนาะเดี๋ยวจะเข้าไปดำตรงที่มันน้ำมาสันบอก
ช่วยกัน แมน
เออ
เอาแกนๆก่อนนะคะเอาแบบ
เอาแต่แกนแกนก่อนเดี๋ยวมันสแกนกว่าเก่าค่ะ
มาค่ะนั่งแบบสบายเลยดำนาเนี่ย
เออสบาย สบายดำนาไปเลย
แม่เพียวกับที่นอนถ่ายเลยค่ะแม่เพียวกัน
อืม จากน้อยข่อยสิมีบดำเลย
อันนี้นะอ่อนซ้อนแต่สมุนเพิ่นเนี่ยนะบางในอิดเลียด อิดเลียดอาดลาดเลย
เอา เฮ็ดจังสี่เป็นหยังเฮ้ยนี่ ถ่ายคลิปสั่นนะ
ถ่ายเลยเด้
บ่ถ่ายคลิปสั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคลิปสั่น
คลิปสั่นไหม
คลิปยาวสามนาทีพอแล้วปะ
อย่าเหี่ยวใส่หิได้เออเออ้
ยังเลยเนาะโอ
คลิปสั่น
ขอทา
เดี๋ยวเอายาวก่อน
อืม
อือหือ เอา
แผ่นเลืออย่างนั้น
โอ้ยทางผัวเพิ่นว่าบ่เต็มอีหลียายเนี่ยว่าซั่นไปสิเถิบ
เนี่ยมีการเปย์อีก
โอ้ยทำจะโซบเบิ่งดินนี่คือ
เมียละขยันคือหยังเนี่ยเนาะโอ้ได้เมียคักอยู่ได้
โพดโพ โอ้ยคอยละเม็นปากเจ้าเด้แปลงฟันหรือบ่นี่คือมาหาใส่หูดังนี่เด้
พ่อใหญ่นี่เด้อ
โอ้ตายตาย
เบิ่งนี่ท่านผู้ชมเอ้ย
ดำน้ำแบบนี้ โอ
แบบนี้ละกำลังใจดีอุ้ยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนคนให้กำลังใจนี่
้ ตายตาย
โตกินแล้วนี่เนาะอัน
เอเจ้าของเอดำเอมาให้เอกำลังใจบอก
เพิ่น
แมน บ่เอื้อดหมากำลังใจหลายโพด
ดีแต่เลี้ยงหมานี่ก็อยู่กับแต่กับหมาแต่ละมือนี่
เจ็บนิ้วแล้วเนี่ย
วิถีชีวิตเอาไม้บ่ใส่ไม้คอยอยู่ใส่เด้อ
ไม่เที่ยว
วิถีชีวิตอยู่กับหมาเนี่ย
บรรยากาศเพิ่นกระทั่ง
นิสัยก็เริ่มจะเป็นหมา
เนี่ย ทางเพิ่นก็เป็นอ่างเก็บน้ำกับเพิ่นบรรยากาศดีขนาดเลย
นิสัยกับมามาเนี่ยติ โอ้
อันนี้บ่ธรรมดานะจ๊ะเนี่ยเศรษฐีในวัดหน้าเด้อสวนเพิ่นคักขนาดเด้อสวนเพิ่นน่ะนะ
ยบรรลุหมาเทเขาคอยล่มหมดแล้วผู ตายตาย
บ่ธรรมดาเด้อจ้าเด้อ
โต โอ้ยดำนาเดี๋ยวนี้ นอนเต็งเดี๋ยวนี้โอ้โหกำลังหาที่ลงอยู่ค่ะโอ้ย